สู่รายการหลักสี่นะครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังมาครับ เมื่อกี้สวนกันนะครับ ตั้งแต่รถปูน ที่เห็นอยู่นั้นเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาคือรถปูนครับแล้วจะมีทุกถึงวันศุกร์แล้วจะมีรถจันทร์ถึงศุกร์นะครับเมื่อวันศุกร์เราได้เจอรถปูนแล้ววันนี้ แล้วมันแล้วมันสวนกันครับผมอยากให้ดูที่ระลึกครับ ก็เลยถ่ายเอาไว้ครับขอบคุณครับชวนเปิดดูได้เลยครับ ไม่ทราบว่าอันนี้ น่าจะเป็นรถโดยสารนะครับ
ครับ
ชวนเปิดดูครับ
มาจากไหนครับ
มาจากฟิลครับ มาจากฟิวเจอร์พาร์คครับ
จะไปไหนครับ
กำลังจะไปบางเขนครับ
อ๋อ
เปิดดูได้เลยครับ
ที่
นี่ครับยาวมากนะครับ เปิดดูได้ครับ
เป็นรถโดยสารรถสินค้าครับ
นะ
เป็นรถโดยสารหรือเป็นรถสินค้าครับ
ไปข้างหน้ามั่ง
ไม่เห็นแล้วครับข้างหน้าก็ไม่เห็นแล้ว
ตอนนี้รถไฟกำลังออกแล้วครับ
ที่ตรงนู้นนะครับ
เปิดดูข้างหลังด้วยครับ เอาดูข้างหน้าแล้วไปย้ายไปข้างหลัง นั่นแหละ ใช่พ่อ ที่ที่เห็นไปนะครับ คือรถไฟของไทยครับเอกลักษณ์ของไทยงั้นผมขอลากลับแล้วสวัสดีครับ